ยกยอหน่อยให้เขาพี่น้องโอ้ยเหลือจักตัว
ตีนออก
โอ้ยเบิ่งดีคักขนาดพี่น้อง ตัวดีดงโดดดีดงออกเบิดครับ ย่อน้อยครับพี่น้องย่อน้อยย่อ4 ศอก นะครับ4 ศอก1 เส้นประมาณนี้แหละ <laughs> เอา โดดโป้โดดโป้ครับแต่เป็น ย่อใหญ่ๆนี่ก็ดีคักอยู่ นะครับเอา บรรยากาศก็ยังอยู่นี่นะครับประตูน้อยครับประตูน้อยฝายกุดแค้นครับ ฝายใหญ่กับฝายน้อยครับพี่น้อง เอา มาอยู่กับทางคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นมาทาง ชุมแพครับ ตอนนี้มาหาอยู่หากินเพิ่งจะมาเป็นเทื่อแรกเพิ่นว่าซั่นว่าเทื่อแรกครับ ไปทางเพิ่นก็อยู่พุ่นล่ะครับส่วนมากก็ทางชุมแพก็มีหม้องยกอยู่ว่าซั่น ลองมาเบิ่งกันนะว่าซั่นว่าโหดบ่ เอาเข้าอยู่หนึ่งตัวจังหวะนี้ ยังบ่ทันเข้ามาครับพี่น้องยังบ่ทันเข้ามาครับผม เอา ตามบรรยากาศครับพี่น้อง ยกยอครับก็มี เซียนแหเซียนสะดุ้งครับเพิ่นก็ มาหาอยู่หากินหลายอยู่เด้ครับ มาพอสมควรอยู่ ก็อาจจะเนื่องจากว่ามันปลามันขึ้นหลายทางครับช่วงนี้ครับช่วง หลังจากฝนตกแล้วนะปลามันขึ้นหลายทางเพิ่นก็ แยกกันไปครับผู้ใดอยู่ใกล้หม้องใดก็ไปยกหม้องหั้นล่ะว่าซั่น เอามื้อนี้ทีมงานก็ มาถ่ายทำให้เบิ่งครับ อยู่ทางลำน้ำเชิญครับบ้านกุดแคน เอาของครับพี่น้องของ ของแล้วของแล้ว ต้องแก้ไขก่อนจักหน่อยครับพี่น้องต้องแก้ไขก่อนเอา รอจักหน่อยครับทางคุณกับของของก็ปลดได้คือกันเพราะว่าข้างล่างมันจะเป็น อาจจะเป็นหนึ่งเป็นหินนะครับสองเป็นตะแกรงครับพี่น้อง ตะแกรงลวด นี่เอายังถืออยู่ติ <laughs> ปลาหากกล้วยเลยครับเด้อยังมีปลาหากกล้วยอยู่เด้นี่ ปลาหากกล้วยกับเขาดีครับ ปลาหากกล้วยปลาขาว แล้วก็เอายกแล้วฟังผมก็โดดดีอยู่พี่น้องเอาอยู่ แต่ให้เลยเฮามื้อนี้มันยกย่อ4 ศอกครับพี่น้องยกสะดุ้ง4 ศอกยกย่อน้อยครับผม ไปนำกันครับใกล้ๆเลยครับ กัน บรรยากาศ วันนี้ลมดีครับลมแห้งครับ เบิ่งกันสิโป้ยบ่ โอ้ไปแล้ว ไปแล้วครับพี่น้องเอ้ามาตัวหนึ่งอยู่ มาเป็นสาว เอาเรือเก่าอยู่ครับ อุ้ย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 ออกไป5-6ตัว เอายังเหลืออยู่ดอก3เอา <laughs> มันลงไปเบิดเนาะ มันบ่มีย่อแบบว่ามีแบบข้างๆเข้าไปคือผนังนี่บ่เหรอ <laughs> โดดขึ้นไปต่ำอะ <laughs> มันละออกเบิดครับพี่น้อง แต่วุ่นอุ้ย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  เอาซูมจักหน่อยพี่น้องซูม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 ยุ่มซูมยุ่ม เอา โดดดีขนาดสะดุ้งนั่นก็ได้เอา นี่ครับ ซูมยุ่มซูมยุ่ม เอามาเบิ่งสะดุ้งนี่ป่ะทีนี้ สะดุ้งน้อยเฮา โดดอีกบ่โดดไปแล้วไปแล้ว3เหลือ3เอา เขาคือเขาครับเขาดีคือเขา ครับแหมันตรงกลางกับ เขาดีนะครับเนี่ยแหมันนะครับแต่ละจังหวะปื้ยเอา ตายยากคือกันครับ เขาดีครับ เอา โดดไปแล้วพี่น้อง อุ้ยมาอีกแล้วร้อนมาอีกแล้วปลาสูตรใหญ่มาอีกแล้วพี่น้องบ่โดดบ่ดัน ยกขึ้นจังมาโวโวให้เห็นครับพี่น้อง เนี่ยปลาสูตรใหญ่ครับ เอา
อ๋อมันเข้าดอกใหญ่
ยากเนี่ยจังน้อยครับตัวใหญ่ ฟังพุ่นกับเขาพี่น้องเด้อฟังพุ่นกับเขาครับโอ้ยโอ้
โอ้ปล่อยซ้ำ
ย ไปออดรอดพี่น้อง
ปลาสูตรใหญ่ปล่อยแล้ว เออ
โอ้จนจีเข่ากระสั่งแล้วเด้พี่น้องเหมือนกัน ดีดดงทีเดียวครับ
ตาย ปล่อยเลย ปล่อยแล้วปลาสูตรตัวใหญ่เนาะ
ย่านมันเต็มกระสั่งว่าสันว่าก็เอาปล่อยซะว่าสัน โดดทั้งทีเดียวครับ แนวตักหลุดมือเลยพี่น้องตัวใหญ่อยู่เด้มึงหันก็ได้ เอาบ่เป็นหยังแก้มือใหม่แก้มือใหม่บ่ไปไสดอกวนอยู่นี่ละ <laughs> เอาโดดดูบ่เอาโดดออกเอานั่นนั่นนั่นโอ้บ่แม่นบ่แม่นคนละตัวพี่น้องคนละตัว <laughs> เอา คนน่ะ เอาดีครับ สวดสวดสวดไปอีกแล้วโดงโดงโอ้ยติดครับขาติดจักหน่อย
ขา ขา
เอากระดาษติดกันยังหนีบ่ผมหนีบ่มุมดอกครับพี่น้องยังได้อยู่คือเก่า <laughs> ขาไปขีนกับหินครับพี่น้อง ขาไปขีนกันกับหิน
ธรรมดาล่ะ
ก็ พอได้อยู่นะครับถึงจะเป็นแนวน้อยแต่ว่ากับ รุ่นดีอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย มันถือดีอยู่นะครับ ถือว่า เอาดี เอาเบิ่งกันต่อครับนั่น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  แล้วเอาตัวใหญ่ๆครับปลาเอาเกก็ได้ครับแต่ว่านี่ เอา นั่นโดดแล้วโดดแล้วอุ้ย อู้พี่น้องพุ่นนะครับทางพุ่นครับ
มานี่จังเลย
เผลอบ่ได้ครับพี่น้องเผลอบ่ได้พุ่นครับ เขาคักเลยเอา ฝั่งนี้สิเขาว่ามาลุ้นกัน ฝั่งนี้ครับสะดุ้งน้อยเมื่อกี้ก็เห็นตัวหลายตัวเหลือบ่ โอ้ยเหลือตัวหนึงอยู่ปลาหากล้วยครับพี่น้องเมื่อกี้มาดาสะดุ้งโดดไปออกไปเบิดแล้ว เอาได้ปลาหากล้วยมาตัวหนึงครับ เรือมันครับ ลงไปแล้วพี่น้องลงไปข้างล่าง มีสิทธิ์ปรากฏหรือว่าจังไง
ทั้งนั้นทั้งวันเนี่ย
นี่โอ้ยสะดุ้งไงเอาสะดุ้งน้อยเอาสู้สู้สู้ปึ๊บเอาสองสาม ทางบนเขาหลายครับทางบนเขาหลายอยู่ ตรงนี้เขาหลายอยู่เอา ว่าเขาดีอยู่ครับพี่น้อง
เกมก็ตั้งอยู่แล้ว
<laughs> หลายเลยเป็นนี่ก็สั่ง แยกเป็นชนิดปลาพร้อมกับปลาหลังปลาเนื้ออ่อน เอานี่ครับเขาคือเขา เรียบร้อย
<laughs> เล่นน้ำได้โอ้ฮ้อนแล้ว
<laughs> อ่อนเด้อ
นั่งของอยู่แล้วแบบนี้
เขาดีครับพูดนะครับโดดโดดโดดเป็นโดดพี่น้องโอ้ตีลังกาออกกับพ้องกันตีนขาวเอาของเขาก็ไปกัน โอ้ยเหลือแบบแปบตัวเดียว เอา เอกเยอะ โดดดีครับ ปลาโดดดีครับ
เล่นบ่เกินบาทเนาะ ถ้าเล่นก็ได้
ครับ เป็นมาเป็นช่วง ถ้าเศร้าๆก็สิถือดีครับ เศร้าๆเดือดๆเป็นตะโพโพดี ใส่กระซังเนาะ มาหากล้วย โดดไปแล้ว นั่นครับตั้งแต่เหลือคือเขาละ4-5 ตัวครับ โอ้ยอุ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 ้ยพี่น้องเอ้ย งามครับ ไปแล้วทางมึงก็ไปเอาทางมึงก็ไป ทางมึงก็ไป <laughs> เอาดีครับ เอาดีทั้งสองด่างครับพี่น้อง สะดุ้งน้อยกับเขาสะดุ้งใหญ่กับเขาครับ
อ้วนตักบ่ได้นั่งอยู่แถวบ้าน ตอนที่ได้บอกกันเขายงได้ขั้นตักก็ว่าสิว่าเด้อ
<laughs> เอาลุ้นกันครับพี่น้อง โด่งเด้งอยู่วะ เอามาคือเก่า4-5บ่โด่งเด้งแหละเขาคือเก่าครับ5 ตัว โอ้ยพุ่นน่ะมันบ่ทันเข้าโอ้ย สูงๆปานนั้นมันก็ยังโดดข้ามได้เนาะ เอ้าเอ้า ลมก็แห้งๆครับพี่น้องพุ่นน่ะสะดุ้งก็หวั่นไปครับ เอาบ่เอา ตัวเดียวบ่เอาว่าซั่นว่า สะดุ้งหวั่นนะครับลมแห้งครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ยแต่มันโดดสูงครับสูงแน่
เส้นหนองเนาะ
พุ่นก็ไปเอา ทางพุ่นก็โดดออกเอาโดดไป
เอาเอา เอา
โดดไปเหลือจักตัวเอาเหลือหลายตัวอยู่
เอายางมาเลย อืม
<laughs> เหลือ3-4ตัวก็โดดดีขนาดนะ
มันงามมัน รุ่งหาง
ตัวใหญ่ครับพี่น้องปลาสร้อยใหญ่โดดแห้งโดดไกลครับ มาอยู่ครับมาอยู่ครับ แต่ว่าบ่เอาครับตัวน้อยโพดว่าซั่นว่า โอ้ยพุ่นน่ะโดดแล้วกันนะพระท่านยกโดด2โดด3 4เอายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เอ้ยเอาเอาดิเอาเงาไปแล้ว2 3
ไปแล้วตัวใหญ่บ่ทันเลยว่ะ
เอ้ยเอารอดกับป้องกันว่าเถอะนี่
สามกล้องอย่างเงี้ยได้เลย เรื่องไหม อืม มันจะลง แข็งแล้ว
พุ่นน่ะแหกับเขาครับแหกับเขาโดดแล้วพุ่นน่ะโอ้ ธรรมดาสะดุ้งครับพี่น้องโดดโด่งโดดโด่งดี โอ้ดี ครับเอาลงไปยาวๆเลิกๆจังน้อยไปออดรอดเอาอู้ เหลือหลายเหลือหลายครับพี่น้องเหลือหลาย เอาคนละเขาเด้อพี่น้องเด้อข้างหลังกับเขาครับ เขาทั้งสองคนเอาอุ้ยเอาไปสิเบิ่งสะดุ้งใดสะดุ้งพุ่นกับเขาสะดุ้งนี้กับเขาครับโอ้เอาลงเลิกๆจึกดีพี่น้องเอา นี่ครับ ย่อหน่อยครับย่อ4 ศอกครับ ถือว่าเขาดี กำลังมันกำลังม่วนที่
เต็มกระสังแล้วนะเอาไปบ่ไหวอีกแล้วนะ
<laughs> เต็มก็สร้างอีกแล้วบาทที่ตัวใดเราพวกนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้สวรรค์ตัวปลาครับพี่น้องตัวใหญ่ดี เอา ถือจังซี่แหละครับ ดีอยู่ เขาดีถือดีครับ นั่นตัวดีครับ เอาจังหวะสุดท้ายท้ายสุดโดดก็บ่ เอาได้อยู่ครับพี่น้อง3-4ตัวครับเอา เข้าจังซี่แหละครับพี่น้องท้ายเบิดมือก็น่าจะเข้าเบิดมือแล้วครับผม สำหรับการยกยอครับลำน้ำเชิญครับวันนี้ครับบ้านกุดแคน ครับทางพี่ครับทางหนองเรือขอนแก่นครับพี่น้องหมดแล้วครับ เข้าสู่จังหวะนะครับแกสิบ่มีบาดเป้าเลยล่ะพี่น้อง เขาดีนะครับบ่ว่าจะเป็นสะดุ้งเก้าศอกหรือว่าสะดุ้ง4 ศอกครับผมอ่ะ สุดยอดครับผมรอติดตามคลิปต่อไปครับ